ไม่เชื่อแน่ว่าหนูได้อันนี้มาเนี่ย หนูได้อันนี้มา เย้ ครั้งก่อนหนูเคยให้แตงมาแล้ว แต่อันนี้ให้ไดโนเสาร์มา เย้ รู้สึกอยากจะร้องไห้ดีใจอะ วางแป๊บ วางยังไง นี่ไง ไม่ได้ หนูยังไม่ได้ให้อาหารเลย ขอให้แป๊บ ไม่ได้ให้นานเลยเนี่ย เป็นไงบ้าง อ่ะ ก็ยังมี หนูมีตัวปลาดาวใหญ่ อยู่นี่เอง
ก็เลยไปนั่งพักที่ม้านั่ง แล้วเธอก็อยากกินของกินเพิ่ม แต่อาคเนะไม่มีเงินแล้ว หมอดูก็เลยบอกให้เสกใบไม้เป็นเงินสิ แต่อาคเนะก็บอกว่าไม่ได้หรอก เดี๋ยวจะโดนจับเอา หมอดูก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอาคเนะมีช็อกโกแลตที่วางไว้ เธอเลยจะขอกิน แต่อาคเนะก็บอกว่าไม่ได้หรอกนะ เดี๋ยวกินเข้าไปอาจจะกลายเป็นสัตว์ป่าได้ แต่หมอดูก็ไม่ฟังอะ พร้อมกับไปรีบหาช็อกโกแลตกิน เธอก็บอกว่าไม่เป็นไร ชื่อของฉันน่ะมีคำว่าสุนัขอยู่แล้ว และคิดเอาไว้ว่าสักวันเนี่ยจะทำตัวให้เหมือนกับสุนัขอยู่แล้วแหละ จากนั้นหมอดูก็หยิบช็อกโกแลตกินทันที ไม่ฟังคำเตือนของอาคเนะเลย ก็เลยกลายเป็นแบบนี้แหละนะ อาคเนะบอกว่าถ้าได้วิธีทำให้กลับไปเหมือนเดิมอะก็จะติดต่อไปนะ จากนั้นทุกคนก็มาส่งอินุคาอิที่หน้าบ้าน ตอนนี้เธอได้กลายร่างเป็นมนุษย์แล้วในเวลากลางคืน แล้วก็ขี่ไม้กวาดลอยขึ้นไปบนฟ้า เคเห็นแล้วอะก็บอกว่าสเปคเลยนะ ในวันต่อมาทุกคนอะก็
What the อะโจ หนูดูยูทูบดู อย่าใส่ใจเลย เออ หนูครั้งแรกเลยที่เห็นกระบองเพชรตัวใหญ่ๆ นี่คืออะไรอะ เอ๊ะ Oh my goodness อะโจ Who are you? แบบ โอเค หรอก เขาไม่รู้ แต่หรอกมันลองดู อันคือเขาให้เอาแบบต้นขึ้นป่าจะให้แบบโตได้ทีนี้ งานเข้าแล้ว อีมิลี่มาเว้ย ปิดก่อน